เรียกตนแต่แฝดน้อยโอ้ยบ่ต้อง
ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะกลายเป็นประเด็นดราม่าอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับบอสบอยศิริชัยเดือดกลางไลฟ์เมื่อชาวเน็ตถามคำถามแรงจะหย่ากันจริงหรือไม่สงสารเต้าแฝด
นึกแล้วว่าบอสรู้ว่านางเป็นใครมี มันมีให้เห็นบางที่ก็เป็นคนไก่โตแหละแต่ว่าอาการมันออก ผมกับบ่แม่นคนบ่มีสมองเนาะผมก็เรียนรู้กับคนมาคักแล้วเด้ไปลอยเอ็ดเก็บยานน้ำแล้วผม ผมเบิ่งใจคนออกอยู่ แต่บางเทื่อก็เว้าบางเทื่อก็บ่เว้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยเก็บอีหยังไว้ดอก <laughs> มีหยังก็สิเว้าเลยอันทิติมามันบ่ได้มีหยังให้เบิ่งดอกแต่ว่าคันเจ้าซื้อบัตรเข้าไปหนึ่งร้อยสิบสองบาทนี่เจ้าถามหยังข่อยสิตอบแล้วข่อยสิตอบความจริงพร้อมข่อยสิบ่มีการโลกสวย เออแต่ว่าเจ้าต้องรับให้ได้เด้กดลิงก์ที่ปักหมุดเลย <laughs> อีห่าต่ำมึง อยากไปชิมกาแฟแล้วจ้ามาแม่พี่นก อวตารกายร่าง โอ้ยผีมันก็ซ้ำผีนั่นแหละ เขาก็คิดว่าห่างเทียมันก็เป็นเรื่องตลก บี ลบรูปลบออกหมดเลย บี ลบรูป A ออกเกือบหมดแม่นครับ อันที่มันยั่งอยู่หันผมหาว่าท่านเห็นผมเลยว่าท่านได้ลบ บอมันเป็นอย่าง อันสงสัยอย่างกดลิงก์เข้ากลุ่มหนึ่งร้อยสิบสองบาท มันมันบ่ได้กวนประสาทดอกมันเฮ็ดให้เฮาผ่อนคลายหลายกว่าพี่น้อง อีหลีมันมีคอมเมนต์มีคำถามอิหยังแปลกๆมั่งสิ บางเทื่อมันก็เป็นเรื่องที่ มันก็เป็นเรื่องที่ เฮ็ดให้เฮามีความตื่นเต้นเด้ บางเทื่อมันก็เป็นเรื่องเฮ็ดให้เฮาตื่นเต้นเด้สิ่งที่เฮาบ่ได้ยินเฮาก็บ่ได้บ่เคยได้ยินเฮาก็ต้องได้ยินแล้วเฮาสิ่งที่เฮาบ่เคยเว้าเฮาก็ได้เว้าจังซี่แหม มันก็เป็นเรื่องที่ฝึกทักษะในการเว้าอีกอย่างหนึ่งเด้พี่น้องต้องมองในแง่ดี บ่แม่นมันใจสิขาดตายแล้วติปานนี้ อย่าฟ้าวตายเด้อมันสิง่ายโพด ใส่ชีวิตต่อไปก่อน บอสเราจิตใจดีจิตใจเย็นคือบางเทื่อเฮาจะไปใส่ชีวิตเฮาจะไปคิดอีหยังให้มันซับซ้อนเถาะชีวิต ผมเนี่ยอีหลีเหรอผมเป็นคนง่ายๆเป็นคนสบายๆเป็นคนบ่ลำไรเป็นคนบ่ค่อย คือใส่ชีวิตแบบสบายอยู่เด้ คันคนที่ติดตามกันมาเพราะว่าผมผมเป็นคนเฮ็ดโซเชียลแล้วผมอยู่ตรงนี้มาเนาะ แล้วส่วนมากสิ่งที่เห็นก็บ่เป็นคอนเทนต์อิหยังดอกกับชีวิตจริงนี่ล่ะแล้วมีช่วงนี้ซ้ำช่วงปีสองปีเนี่ยที่ผมบ่ค่อยเฮ็ดอิหยังเพราะแต่ก่อนผมเป็นคนบ่มีหมู่เนาะ เป็นคนที่บ่มีหมู่แต่เป็นคนที่มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็อยาก ถ่ายคลิปอยากไลฟ์สดอยากหาเพื่อนทางโซเชียล อยากมีคนเว้านำอิหยังสิผมก็ไล่อิหยังไล่ไปตะพื้ตะเพื่อนนี่มันคือชีวิตของผมแล้วมันก็บ่ได้ไปเสียหายบ่ได้เสียหายกับผมพร้อมแล้วก็บ่ได้ผมบ่ได้คิดว่ามันเสียหายกับผมแล้วบ่ได้คิดว่ามันเสียหายกับคนอื่นแต่พอเข้ามามาใส่ชีวิตในระยะสองปีนี่บางอย่างก็ต้องเปลี่ยน ก็บ่ก็บ่รู้ว่าเพื่ออีหยังแหมความคิดหรืออีหยังบางสิ่งบางอย่างผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะจริงๆ กูกับ กูก็คือใส่ชีวิตแบบบ่ได้คือมองทุกอย่างเป็นกลางแล้วก็สบายสบายบ่ต้องไปซีเรียสกับอีหยังเด้อย่างเช่นผมเนี่ยเห็นคอมเมนต์ที่ไม่ดีหรือ เห็นคอมเมนต์ที่บ่ดีหรือเห็นคอมเมนต์ที่อีหยังเนี่ยถ้าถามว่าเวลาที่ผมแคปไปแขวนเนี่ย ผมซีเรียสบ่บางคนก็สิไปว่าอย่าไปใส่ใจผมบ่ได้ใส่ใจดอกคันผมคือผมอะหังเป็นคนบ่ได้ซีเรียสซ้ำถ้าผมใส่ใจผมต้องมาย้ำมาเน้นมาเฮ็ดให้บรรยากาศมันเสียมาให้เว้าให้มันเจ็บแล้วอันนี้ผมเพิ่งเว้าไปแล้วก็แล้วเว้าไปแล้วก็จบแต่ว่าผมอยากให้คนเห็นซื่อๆว่ามันมีแบบนี้กับผมซื่อๆ แต่ถ้าถามว่าผมอ่ะ ผมก็รู้อยู่ผมก็เป็นคนที่แยกแยะออกคนหนึ่งนะ ผมก็บ่ได้คือผมบ่ได้โฟกัสกับสิ่งที่คนเว้ากับสิ่งที่มันอีหยังที่มันบ่ได้เกี่ยวผมก็คือบ่ได้เกี่ยวแต่การเอามาโพสหรือมาแสดงให้เห็นผมก็บ่ได้คิดอย่างที่โพสแล้วก็คือจบเออบ่ต้องมาคิดหลายว่าผมสิต้องมาฟังคนนั้นเขวนำความรู้สึกน่ะผมเอาชีวิตจริงๆของผมเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ไปอันแอดมินเขาไปเบิ่งในอิแม่ใหญ่ทิติมาแล้วเขากลุ่มไป แต่ว่าอันเฮ็ดเฟซอวตารนี่ผมว่าสิบ่ทันได้เฒ่าปานใดดอกสิรุ่นรุ่นนี่ล่ะ สิรุ่นรุ่นนี่ล่ะแบบว่าเป็นทอมเฒ่าแล้วบัดนี้ เหมือนกับจำเป็นที่ต้อง คือคือเขาได้เขาอาจจะได้ทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำ และเขา อยากได้ แต่เขาไม่ได้ในบางอย่างมันอาจจะมีปมด้อยในใจเขาเขาเลยเป็นคนนิสัยแบบนี้จังซี่ไหมครับผมตามที่ผมประเมินเบิ่ง มาสิเป็นหานโต๊ะนั่ง เข้าละจ้าบ่ต้อง โอ้ต้องบอแต่อีกเฟซอ๋อขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยทิติมา สนับสนุนมาหนึ่งร้อยบาท ขอให้เจ้าเฮ็ดหยังก็ขาดทุนเด้อ ขอให้เจ้าขอให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญขอให้เจ้า ใส่ชีวิตเห็นเอียงกระถือหูถือตาเจ้าไปเหมิดให้เจ้ากินอิ่มนอนหลับแซ่บ ทิติมากับพ่อยใส่ว่าเป็นคนเดียวกันแม่นครับเป็นลักษณะคำพูดถึงไม่ใช่คนเดียวกันก็จะเป็นกลุ่มคนเดียวกัน ประมาณนั้น เพราะว่า ลักษณะที่เป็นการใส่ภาษาแม้กระทั่งการพิมพ์ก็ใกล้เคียงกัน เขาทำไม่ได้เหมือนเจ้าแหมก็สิประมาณนั่นล่ะโอ้คนเฮามันบ่คือกันดอก มันก็ได้ยางเสียยางคือจังผมเนี่ยก็ สัวสิมาฮอนมื้อนี้กับความอยากใดอยากมีเนาะก็บืนบกบืนบาทมา แต่ว่ามันก็เสียบางอย่างไป แต่เฮาก็ มันก็จำเป็นนะ สิ่งที่ผ่านมามันก็ไปแก้อิหยังบ่ได้อยู่แล้วสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเฮาก็บ่รู้อิหยังสิเกิดขึ้นเฮาก็เพียงแค่ว่ามันได้ทำมาแล้วมันได้ทำอะไรแล้วก็ไปให้มันสุดแค่นั้น แอร์เปิดได้หรือยังผู้จัดการห้องเนี้ย
แอร์เปิดได้แล้ว
อันผู้เพิ่นมีจิตใจดีก็หลายอยู่เด้จังพี่ๆแม่ๆก็เข้าใจอยู่แต่ว่าอัน อันที่ผมว่าผมก็ว่าไม่ใช่ทิติมานี่เด้อ หมู่พี่ๆ แอล จี บี ที คิว ว่าสิเป็นทุกๆเพจนั่นล่ะที่มาชื่นชมเพิ่นกับคน อ่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ดีล่ะครับก็มีส่วนหน่อยแต่คันสิบอกว่าอันส่วนหน่อยเขาก็จะไปหัวซ่าหลายก็บ่ได้หัวซ่าแต่ผมเว้าถึงซื่อๆ <laughs> ทำไมต้องลบรูปออกเสียใจมากสงสารแอน ทำไมต้องลบรูปออกอันนี้ ผมไม่สบายใจครับผมก็เลยลบอาจจะผมจะตอบเพราะเพราะเขาพิมพ์ประโยคนี้มามันจะเป็นสามอย่างที่ผมจะตอบ หนึ่งทำไมถึงต้องลบรูปออกคือผมไม่สบายใจอันนี้มันเป็นพื้นที่ของผม แอนสิลบของผมก็ได้ครับ ขันขันคิดว่า บ่สบายใจเออแต่ผมตอนนี้คือผมบ่สบายใจผมก็ลบ เสียใจมากอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยครับขอโทษที่เห็นให้เสียใจ สงสารแอน อันนี้ก็บ่รู้ว่าสงสงสารเนี่ยผมสิตอบบ้าง <laughs> เฮาอยู่กันมอมอแม่แม่นี่แหละอยู่ บางที่ มันคนเฮามันกับเผลอลืมโตลืมตนด้วยปัจจัยอย่างอื่นๆแหละบ่ลืมโฟกัสเจ้าของเหมือนผมกระลุด อหย่างบางสิ่งบางอย่างไปหลายทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ที่จริงแล้วก็มีหลายอย่างที่เฮาควรที่จะโฟกัสที่มันเหมาะที่มันถูกต้องแล้ว ที่มัน ที่มันแฮปปี้ถึงเฮา และคนรอบข้างการไปอยู่บางหม่องที่มันเฮ็ดให้คนอื่นอึดอัด หรือไปเจอหรือต้องไปรองรับบรรยากาศอารมณ์อหย่างต่างๆ มันก็ มันก็บ่ได้มีความสุขดอกครับสุดท้ายแล้ว คนเฮามันบ่ได้ต้องเงินทองก็เป็นเรื่องเป็นปัจจัยที่เฮาแสวงหาอยู่แล้วแต่ความสบายใจมันก็ต้องมีคือกัน บ่ว่าสิเป็นครอบครัวหรืองานหรืออหย่างต่างๆผมก็คิดว่าผมเป็นคนย่อมคนอยู่เด้ย่อมย่อมกับที่แบบว่าเป็นคนที่ง่ายๆเข้าได้กับทุกคน เข้าได้กับทุกอารมณ์ทุกอหย่างแต่ว่าบางเทื่อคือถ้ามันเกินลิมิตที่เราจะรับได้เราก็ไม่ต้องรับ พอแล้วก็คิดแค่นั้นทั้งสิไหมครับ ถ้าใจอีหลีประกาศยาโหลดโอ้นี่เจ้าบอกผมบอก เข่ากุม อันนี้ที่จริงแล้วผมผมผมนิ่งแล้วเด้ เทื่อนี้ผมบอกเลยว่า มาบวกลบคูณหารเบิ่งเอียงหลายๆอย่างแล้วผมก็วางแผนให้กับเจ้าของแล้วว่าแต่ละมื้อ เฮาต้องโฟกัสหยังแล้วต้องใช้ชีวิตแบบใด มันคนเฮามันบ่ฮู้นำกันดอกครับไผดีไผชั่วไผผิดไผถูกมันอยู่ในใจของทุกๆคน ชีวิตมันสั้นไหมฮะ ผมผมบ่อยากใส่ชีวิตให้มันยากมันซับซ้อนหรือมันอยู่ใน วงจรของ ความอคติหรือความตึงเครียด แม่นครับ อันบ่บ่แม่นอันเรื่องเมิดฮักน่ะมันบ่เกี่ยวดอกคือบ่สบายใจกันลบ <laughs> อีผีปอบเอ้ยมึงจะเป็นบ่เกิดคำถามกูเนาะ อีห่ากินข้อมึง ถ้าใจอีหลีกับประกาศยาโลดเอามึงเป็นแม่กูติมึงจังสิมาแต่งกู เอาเบิ้งหมู่เจ้า คนจังสี่กับแมนกับมีเนาะอันถามในเจ้าบังคับลูกบังคับผัวเจ้าบ่ได้ติ เจ้าบังคับลูกบังคับผัวเจ้าบ่ได้บ่จังสิมาอยากน้ำคนอื่นจังสิมาแต่งคนอื่นจังสิมาหูชีวิตคนอื่นปานนั้น มันมาป่วนอย่าไปตามไม่ได้ตามครับผมผมไม่ได้ตามคือทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงผมนะว่าผมจะตามใครหรือผมจะฟังใครผมเอาชีวิตจริงผมเป็นหลัก ผมเอาชีวิตจริงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเป็นหลักผมประเมินจากความรู้สึกนึกคิดและสิ่งที่ประสบพบเจอสิ่งที่สัมผัสจริงๆไม่ต้องกังวลว่าผมคือผมเป็นคนบ่ได้คบไผอยู่แล้ว อืม แต่ก่อนไม่ได้มีเพื่อนไม่ได้มีอะไรด้วยซ้ำบ่ได้มีสมาคมบ่ได้สังคมกับผู้ใดแบบเฮ็ดแต่งาน ก็มีแต่ไลฟ์สดคุยกับแฟนคลับนี่แหละครับนี่แหละ แต่ก่อนก็ได้แต่ก็บ่ได้เอาฟังผู้ใดเด้ เออเพราะสุดท้ายแล้วเฮาก็ต้องชีวิตเฮาแหมขาเฮาเฮาต้องก้าวเองอยู่แล้ว บางเทื่อคนมาแนะนำมาชักจูงมาเว้าเอียงโน้มน้าวเฮาบ่ได้ผลกับผมดอกเพราะว่ามันบ่ได้มีประโยชน์แหมเพราะสุดท้ายเวลาเราเจอ เราเจอเราคิดผิดพูดผิดทำผิดเราก็ต้องมาลองรับเราก็ต้องสิ่งไหนที่เราทำผิดการกระทำนี้คือกรรมใช่ไหม เออเราก็ต้องเป็นคนรับกรรมเองทุกคนนั่นแหละ อ่าบางสิ่งที่ผมอาจจะคิดผิดพูดผิดอ่ะผมก็ต้องได้รับเองมันก็มีแค่นั้น เห็นบ่ชัด ไปไป เกิดอิหยังขึ้นอ๋ออันอันเกิดร้านกาแฟกับคาเฟ่ครับผมเกิดคาเฟ่กับเกิดสวนขึ้นครับ เกิดอิหยังขึ้นพะนะ อันเกิดห้องประชุมขึ้นแล้วครับผมแล้วก็เกิดคาเฟ่เกิดสวนขึ้นแล้ว มัน เอาอีหลีติ อย่าว่า กดลิงก์ที่ปักหมุดด้วยครับ กดลิงก์ที่ปักหมุด หนึ่งร้อยสิบสองบาท เรียกตนได้แฝดน้อยโอ้ยบ่ต้องห่วงลูกผมผมดูแลได้ดีเลย อันนั้นลูกผมนี่นั่นนามสกุลผมเลย เอกสารผมเป็นคนรับรองบุตร ที่มีอำนาจปกครองบุตรถูกต้องตามกฎหมาย พี่ยศกิจมาเด้อมาสารคาม พรุ่งนี้วันพระผีเลยมาป่วนอันซุ้มผีบ่อยากซุ้มนี่มันบ่ได้เรียกวันพระวันศีลดอกพี่น้อง เอเย่น รัมช็อปเอเย่นส่งของไม่อายได้บ่ ถ้าบ่ได้ฮักเขาอีหลีเขาเฮ็ดอหย่างเอาเขาเฮ็ดหยังให้เขามีผมเอา นี่ทุกอย่าง ก็แบบนี้ล่ะโอ้ยมึงจะเป็นดูถูกกูเนาะอีผักบ่อยากมึงเอ้ย จะเป็นดูถูกคนเหี่ยงมาดูถูกคนแท้ ไปอยู่หลุมใดมานี่ อยู่ดีๆอยู่ดีๆมันมีมั่งสิเลยบอก กูก็ทำงานเหมือนกันกูเทศงานมาเท่าชีวิตของกู อันเศร้าเด้อที่ว่ากูไปเกาะแอนอรดีเกาะผู้นั้นเกาะผู้นี้เศร้าในความคิดเลย กูจำเป็นยุติกูก็เป็นคนหนึ่งนะที่แบบว่า เป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็คือเวลาเฮ็ดหยังคิดว่าสิเฮ็ดหยังเราก็ต้องเฮ็ดให้มันได้ซื่อๆ บ่คำบ่มีคำว่าน้ำขึ้นให้รีบตักบ่มีคำว่ากอบโกยชีวิตมันก็เป็นจังซี่มาแต่ใดแล้ว โตเฮาก็มาฮู้จักเฮาซื่อๆทิติมา